หนังหม้อนะ
ไหนโชว์ละโชว์กันโชว์กัน เออ หม้อก็หม้อหยอกติ๊กติ๊ก
อร่อย
เยี่ยเยี่ยเยี่ย เออ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องครัวประเป้นะครับมาแอลเจียงไฮ้ครับ วันนี้มา บ้านหลาน พอดีได้หนูพุกมา แกบอกมาหอไล่ว่าจะยังไงวะ เดี๋ยว เขาติดตามกันนะครับ วันนี้มาแอล
โอ้สวัสดีครับเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เค้กเนาะ
ครับครับวันนี้มีเมนูพิเศษนะครับจาก มาต้อนรับไอ้บ่าวลูกที่ไหนมาก็เป็น
ลำพูน
ลูกลำพูน แมวน้อย แมวน้อยครับ1 กิโล
นี่
นี่นะ แมวน้อยรับอยู่ครับนี่นะครับ
หนูเนาะ หนูพุกเนาะ
โลโก้ครับบ้านๆต้อนรับไอ้บ่าว
ตัวผู้ตัวแม่นี่ ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
เหมือนเป็นรับเนาะ
ครับต้องแข่งว่าตกกันได้รับเนี่ย
อันนี้ตายแล้วครับแต่แช่แข็งไว้ มันไม่ค่อยดีละ แข็งเลยมันนิ่มเลย
เสียชีวิตละ
มาถึงกะ เนี่ยดังไฟ
เดี๋ยวเขาจะต้มน้ำครับ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำ เดี๋ยวเขาจะถอนขนมันก่อน
นี่ ต้องให้ เชฟเค้กจัดการละ เพราะผมไม่ค่อยถนัดครับเรื่องหนูครับ
ผมไม่อยากแรงเหมือนกันนะ ผมไม่อยากแรงเหมือนกันนะ
เครื่องแรงเหมือนกันอ่ะโอ้จะได้กินไม่ได้กินหมดเลยเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวเรารอหอกันไฟนะครับ
ครับโอเคครับ ข้างนี้ก็บ่อปลา บ่อปลาดุก กี่ร้อยนี่ ปลาไปกี่ร้อยละ
อันนี้ปล่อยไว้ปันหนึ่งครับ
พันตัวละ
ปันตัวกินไปของละจิ้มพอ
ก็ผ่าด้วยนะ พันกว่าตัว ถ้ามีเวลาอย่ามาย่างนี่กัน ก็ เอาเป็นตัวปั๊มเบาปั๊ม
หน้าบ้านมีรักเทียมสองตัว
ที่ไหน
หน้าบ้าน
ส้มไอ้เค้ก ผัดโทพอพริกเป็นกิโลเลยกัน <laughs> แดงนิดนึง
ลองเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดเนี่ย
รับตูนหน่อยเนาะ รับตูนเนาะ ขอลองจิ้มหน่อยเนาะ
เอาไปเลย เอากาห้าขวดเลย
เดี๋ยวก่อน บดหม้อเอาทานไป เอาทาน
ยกนี่ไงยกนี่ไง
ยกนี่
หาง
เอาเดี๋ยว
หางแบบนี้
แดงตัวนึงอ่ะพอละ
ห้า
ครับตัวนี่พอดี
ถ้ากลับตัวหนึ่งเจ้าพอดีครับ ถ้าผมกลับนี่เผ็ดมาก
เอาน้อยไปค่ะ
หมูเหมือนกัน
นะ สะดุ้งสะดุ้ง
นอกเบาจาก อยู่ไหนก็
ลำพูนครับผม
ลำปูนเหมือนกันโอ้ลำปูนหมดเลยครับผมคนมาแค่ในคนเดียวนี่
ลำพูนเหมือนกัน อันนี้
เขาลวกเหมือนก่อนก็ลวกของแค่พวกนี้นี่กะ
โอ้แค่นี้
น้ำห้อนได้ทีละ
ทำเดือดทำมันจะ
ลองก่อน อันนี้ขนาด1 กิโลเองก่อนที่เขาจังแต่ว่าเนาะ
เรือลบนะ
ตัวใหญ่นะเนี่ยขนาดทัดใจ
อันนี้ ถาดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ80 เซน
เกือบเมตร
ได้กะ
กันบอกแมว
หนูก็จะเต็มถาดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวติดตามนะครับเอาครับ สองแรงแข่งขันช่วยกันนะครับสองพี่น้อง
หนูคนขวหนูมาโลกคนหนู
<laughs> ถ้าเป็นจังหวัดอย่างว่าที่เขาใจขี้ผึ้งเนาะ
นะ
ขี้ผึ้งต้ม
เขาหลอกเขาใจขี้ผึ้งเขาหลอกเอาเป็นแทบเลยนะ
ขี้ผึ้งต้มแล้วก็ทำสักกำเขาก็นี่ได้นะ จุ่มแล้วก็หลอกออกกันนะ
ครับ เดี๋ยวมาบอกคำ
ถ้าเป็นอีหนูเหรอ
นะ
ถ้าเป็นอีหนูแล้วแกยังไง
แกเชี่ยมได้
เนี่ยมันขาวอะนะ
ขาวครับเดี๋ยวโลกขนมันจะขาวแล้วเขาจะ
เออขาว
เผาซ้ำครับ เอ้ย
ตายแล้วกัน
แล้วผมมองอย่างนี้นะ เสียนแน็ก เสียนแน็กแห่งเมืองลำพูน ไม่ใช่เนาะ
ใช่
ใช่ครับบรรยากาศอุ่นไป
แน็กบอกโรงงานผมหนูหมดแล้วครับ <laughs>
ปอดหมู
โรงงานปวดหนูของเรา
ปอดหนู
จับกินหมดเลยเนาะ
เออ
ตำกิน
เตรียมต้มกินมันถ้าเขาเอาเขาหมูมีกินมันนี่มันก็
อืม
แต่หนูที่เขาว่านี่คือเป็นหนูเลี้ยงนะครับไม่ได้เป็นหนูธรรมชาติ
นี่หนูเลี้ยงกะ
คันหนูเลี้ยงครับแต่ค่อนข้างจะสะอาดน้อยพอกินเนี่ยเจ้าของมันดูแลดีขนาด เนาะ
โอเค
อันนี้หลวงปู่เนาะ
ปูนแม่ ปูเนาะ
หลวงปู่
แล้ว
เออพิสดารให้เค้กจิ้มหำหนู
เอาหนู อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ว่าผมมาโลกขนหนูนะเพราะว่าผมค้นในขนหนูมาก หนาวนี่เปิดมาแบบอยากจัดหน่อย
จุ่มกับ ถ้าจุ่มน้ำ
เอาออกจุ่ม นะครับพอประมาณนะครับมันออกหมดเสี่ยงเขาก็มาเผาซ้ำกัน เอาขนอ่อนขนอะไรอย่างมันออกนะครับ เอ้
ค่อยๆล้นไป
นี่ขนาดกวนหนูนะเนี่ยนี่เป็นเซียนขนาดนี้
ขนลุกมันหน่อยนะ
ตั้งหัวเขาบอกบ่ต้องเน้นก็ได้เน้นแต่
เอาคอมันหน่อยกันมันออกเป็นขนอ่อนมันน่ะ
เออ
อันนี้มันที่ปัญหาเรื่องเขาเพราะเขาฟิตแข็งมันตั้งแต่ตะวานะครับมันก็เลยถอดขนค่อนข้างยากหน่อยเราได้ขนเผาซ้ำหน่อย เพื่อเอาขนบัวขนไร้ขนอ่อนออกแล้วมันหมดนะครับ นี่ เดี๋ยวเผาแล้วเดี๋ยวเขาเอาไว้จะไคคัดทำการให้มันขาวครับแล้วก็ลดกินขาวกินอย่างให้มันขาวไปล่ำ
เหมือนไก่เนาะ
ครับ ไก่คล้ายๆไก่ครับ เขาว่ารสชาติมันก็คล้ายๆไก่ก็คล้ายๆหมูบวกกันนะเนาะแต่ผมเคยกินแล้วผมก็เลยวันนี้จะลองกินพอครับ
กวนๆหนูอยากจิ้มหนูครับ
ครับ เพื่อเพราะว่าลบผมด้วยอะไร
ถ้ากลัวเมียเหรอ ถ้ากลัวเมียเหรอ
กลัวเมียต้องแต่งรูปครับ แต่งรูปนัก
อ๋อ
นี่นางเอกสาวลูกตับเตามา
อันนี้มีสาวด้อยแมวหาตัวเองวันนี้คนหนึ่ง
มา ใบจะไคร้ครับ
กลิ่นจะแตกหมด
กินได้อยูมันก็เชฟครับ
ได้ครับผม หางดึงเอาไว้
ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ไปคั่ว
ครับผม
ข้างในออกนะครับ แค่ตอนที่คั่วข้างในนี่จะบาดท้ายทำนะครับ มันเป็น
มันอาจจะดูโหดร้ายเกินไป
มันดู โหดไป
ไอ้จะไข่คือรสกินมันก็ละคัดเบอร์มีขับดำไหมเนาะ
รสขาว ครับผม
อ๋อ
อยู่ปื้น
ที่ว่าเบอร์มันซามันอยู่ในข้อพับเนาะ
แม่น แม่นครับปื้นขานี่สองข้าง
โอ
อ๋ออยู่ส้องข้าง เป็นคล้ายคีบไขมันเลย
ครับ เป็นไขมันเหมือนไขมันเลยอะ
ล่างเอาเลือดเอาทั้งหมดอะเบอร์มันแดงเนาะไอ้มักเบอร์มันสีเนาะ
อืม ใจ
นี่เดี๋ยว
เอาครับ
มีจำหน่ายแหมครับนะครับ
อันนี้อย่างครับนี่ครับ
มีหลายอย่างอยู่ครับ หลายอย่างอยู่
สุดลับนะ
หลักๆก็จะเป็นหอมขาวหอมแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผงนัวนะครับถ้าว่าใครได้ยี่ห้อใครหัวยี่ห้ออย่างเดียวสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ นี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบนว่านะ
เจ้าลูก
นี่ใส่เผื่อให้มันเป็นสี นิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันหอยตาสามแม่ครัวนะครับ
ยังไม่เข้าครับสปอนเซอร์
ได้
สปอนเซอร์ยังมาเข้าครับ ถ้าเข้าเนี่ยจะหาทีเลย มักแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องใส่อย่างพวกเราครับ ใส่แล้วแต่ความชอบ นะฮะ
ใส่
น้ำมันหอย
สอง
ตอบก่อนเลยครับ ลืมน้ำตาลผมลดหนักนักกี่
อันนั้นตับเดี๋ยวเอาใส่ไม่เสียบเจียว
ล้ำมันล้ำอยู่ดีอย่างละผมชอบกัน
มีเรื่องแล้วมันใส่น้อยเจ็บน้อยครับใส่หลายเจ็บหลาย นี่จะต้องใช้มือนะครับนวดนะครับนวดให้มันเข้าซึมเข้าเนื้อ
เข้าจีน
มันเข้ากินน้อย
เนี่ยกับเขาเนี่ยบ้านๆเขาเนี่ยกันเนาะ
ครับผม
เนี่ยกินเด่นกันเลย เนี่ยกินแต่นะไอ้เด้อ
กินแน่นะครับ
ถ้าล้ำเขาก็บอกว่าล้ำ
ครับ
ถ้าบ่ล้ำเขาก็บอกว่า
ล้ำครับ
<laughs>
ล้ำหมดครับ
นี่แหละสโลแกนช่อง ของล้ำดีคนมัก
ขออนุญาตใจมือนะครับ
ครับ
จัดเลยครับ
นี่กลัวเมียก่อน
ฮะ
กลัวเมียก่อน
กลัว
เรียบร้อยละเดี๋ยวโดนด่าแน่นอนกับหลังคลิปนี้นะ
เขาว่ากลัวเมียกลัวหมาดีกว่าวะ อ้าวพร้อมย่างแล้วครับผม
พักกันบอก
ตัดก่อน
นี่มันอย่างมันนี่
ไหน
แค่นี้
ใช่ ตะคอง
เขาต้องเอาหลังวงมันก่อนเอาหลังก่อนเพื่อ
เพราะว่าหนังมันหนา
ให้มันเหลืองนี่เนาะ ให้มันเหลืองให้มันเหลืองหน่อย
หนังมันสุกก่อน
ก็ ทานกับบอกห้อนปลาล่ำนะครับผมบอกให้หมกดี
ประมาณ80องศา
ไม่ครับนั่นนะ <laughs> ไม่เลยครับเกรียม เอาไม่ไหม้นะครับไอ้บ่า
อ่ะคิดว่าจะล้ำวะ
ผมคิดว่าจะล้ำอยู่หางนี่เขาว่าล้ำขนาดนี้นะเดี๋ยวขอจิ้มก่อนนะครับถ้ามันสุกแล้วนะจองเลย
ตรงหางลำ
ลองจิ้มตอนบะซุกกับตอนสุกละ ลองจิ้มตอนบะซุก
อ๋อจิ้มต้องมี before after ก่อนต้องจิ้มก่อน ทานตอนนี้ผมไหวครบ Oh
อ่ะติดตามครับเยี่ย
แต่ผมรอ
ติดตามยกมือด้วยกันเยี่ยมกัน เออไอ้กะ ติดตามนะครับ มาครับครั้งแรก <laughs> ลืมทาน้ำมัน
สาระเก้า
ไม่ มันใกล้เลย
ลืม
ครั้งแรก เดี๋ยวข้างหน้าอาจจะไม่มีผาดมาก็
นั่นนี่ มันจ้า
<laughs> จริงๆก็จำได้อยู่แต่ลืม
ลืมครับ
ครับ
ช่วยไปใส่อะไรยัง
มาตับสู้หน่อยลองจิ้มล่ะ
ครับ
นี่เค้กลองจิ้มตับอ่ะคนบะกินหนูมา
เอาคนบอก
บะเคยกินเลยมา
ถ้าคือเดาเทคเจอมันอาจจะเหมือนตับไก่ผมคิดว่านะ ไม่
ไม่น้ำมัน
เคียวมันกล้อง
ไอ้หมูนี่ก่อน เดี๋ยว2 วิ อันนี้น้องมาไม่ถามแล้วนะครับกินตับ ก็กินหนูก่อน นี่ตับไก่ อ๋อไงบ่เซฟเล็ก
ขยาวกัน
ไหนมือแขน
อีกอะมองขนาด
เอาโชว์กันกล่าวใส่ฟางเลยดิ
กี่บัตต้าครับเหนียวมา
อ่ะ เอาโชว์กล้องให้
ตากล้องด้วยกัน
เหมาะ อันนี้เขาอันนี้ไม่ได้ปรุงนะ
ไม่ได้ปรุงครับ ใส่กันน้ำมันหอย
ไม่กลับมา
เอาให้ได้กลับมา น้องเบาน้องเบา
เป็นไงครับ
กรอบนอกนุ่มใน อีกา ล้ำขนาด ทำพ่อนะของคน
มองขนาดผมได้
ได้
มีลิขสิทธิ์
โอเคนะครับได้เตียงแล้วแน่นอน
ครับผมได้เตียงครับ อ้าว เอาคนเบียร์ลงมา อ้าวใครจิ้ม
มีคนไหนกลัวบ้างกลัวก่อนกลัวคนนู้นก่อน
อันนี้หนูจุกหนูปุ๊กก็หนูจุกก็
ตัวใหญ่
อ่ะใครจะลองจิ้มกัน สาวๆใครจะลองจิ้มบ้าง
น้องไม้
ไหม
กินอะไร
อะไรอ่ะ
เอาขาเอาขาเอาขา
เออลูกปันนี่
เอาตากัน
กินนะ
โอ้
เออนะ
ซุป
แล้ว
ลุกแล้ว เอาขานะ
เอากล้องเลยเอากล้องเลย
บอกกล้องเพจนะ
ตำรวจตัวถึงบ้านเลย
หนูได้
รีวิวหน่อยบอกรีวิวหน่อย
ลำก็
ล้ำก็หวานก็เค็มก็
ออกเลย
เอ๊ะตา
หนังหม้อนะ
ไหนโชว์ละโชว์กันโชว์กัน เออ หม้อก็หม้อหม้อหยอกติ๊กติ๊ก
อร่อย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออ
อ้าว
กลัวหนู
ใครกล้ากิน
ให้น้องไม้กินหน่อย
น้องไม้กินเลย
กินตรงไหนก็ได้เอานี่ก็ได้เอาเลย
กินละ
ขอโชว์หน่อยเด้อ
กินหนังครับกินหนังครับ
อุ้ยดูหางมันเนี่ย มีมาตัดเนี่ย
เดี๋ยวเค้กอย่าลืมนะพอหางนี่
นี่เอาโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
อันนี้ครั้งแรกเหรอ
กินพอแล้ว
ล้ำมา
ไอ้หมู เอาหน้า
ล้ำพอล้ำพอหน่อยหนึ่ง
ไอ้ทอนหัวใจปิ้งเลยนะ
นี่
นี่เอานี่เอา
หมูหัน
กำกันกำกันจะหยด
เหมือนหมูหัน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้เป็นเส้นนะเนาะ
กินเป็นเส้นเนี่ยไก่เนี่ย
เปิดให้กินเป็นให้ดมเอายังไงเนาะกะ
เดี๋ยวไปเค้กกับมัน
ลิ้นมาเขาแพ้
กรอบๆกะ
ลิ้นมาเขาแพ้แล้ววันนี้ก่อนพอนี่นะ
เดี๋ยวอิมล้ำมา
รสชาติเหมือนไก่ก็ว่าเหมือนหมูหรือเหมือนกบ หมูเนาะ
แม่
ล้ำมา
ครับผม
ทานก็
แม่เอา
เช็ดเก็ตอ่ะ
แม่มาดูหางมัน
คนผมเคยกินผมเคยเนี่ยเอ้าเหมือนกันนะ
ไอ้ลิ้นมาหนูให้เร็ว แม่ปลาโน่พอหนู แม่ปลาโน่พอหนูแล้ว น้องพอหนูเนี่ย ไปหาหนู
หัว
โอ้
อีกอ่ะเราขนาดนี่
ว้าว
เอาเฮ้ยหมูยิ้มเอ๋เฮ้ยจริงครับ
ไม่ได้เอาเรียกปะเรียกนะ
ใส่น้ำมัน
เจ้าของเจ้าของ
หันเคี้ยวมันแล้วก็สะดุ้ง
เจ้าของกินได้
น้ำหาปองนี่กัน
หัวเคี้ยวมันกะอี
อุ้ยลิ้น
ล่ะ
ไอ้ลิ้นกินก็
เอ้ย
ไม่กินหรอก
เหมาะ
แนทบอกของงานผมนี่มีละหนูอะ
หนูนี่ก็มีหนูอะไรรับเหมือนกัน
เขาฆ่ากันหัวใจ ผมมากิน โอเคนะ
แล้วครับ
ตัดขาเลย
หมูหมีมันไม่เสียบไปหน่อย
อันนี้ฮัทเป็นฮัทเป็นยูทูบเบอร์ มือต้องเป็นยูทูบเบอร์เป็นมือต้องนิ่งนะ
นี่หน่อย
โอ้ห่อน
แม่ไม่กิน
ฮัทเหรอ
โอดตก เหนียวเงา นี่ครับโอ้น้องเบาสามคนรวมมาล้างกัน หมูพุก ขอชิมเอานะครับหมูหันหมูหัน
แน่หนูหัน
ไอ้ยางงอนย่างปีม
เนี่ยสะอาด อีกอะเหมาะขนาด แล้วครับล้ำ ตาเอานี่มาแบ่งน้ำจิ้มไหม
แบ่งน้ำจิ้ม โอ้ เฮ้ย
หอยแข้งเนี่ยนะลวกล่างนะ
ยังครับโล200 2 โล มันแกงไงครับ
อันนี้หนังมัน
ของทะเลชุดนี้1,100พอดี
อันนี้ก็ เหลือ50 ตังค์ สรุปว่าล้ำก็บ่ล้ำ
ล้ำอยู่
ล้ำเอาแล้วมันหัวท่านไม่บอก
เอ้ย
มันเค็มอ่ะ
มา ย่างมันอุ่นครับ ไปตอนหนึ่ง
อันนี้เหมือนหางงูสิง
นอกจากหนูเนาะอันนี้เขาก็มีหอยเนาะ กับไหนกุ้งล่ะ
กุ้งครับผมนี่กุ้ง
อันนี้ลูกเทิงมากะ
นี่ร้านเมืองครับร้านเมียง
นั่นเมือง
ร้านเมียงเนาะ นี่หอยเนาะ นี่ชุดหอยแข็งครับนี่นะ
อ๋อ
เป็นยังไงนั่นเนาะ
ครับนี่หอยแข็งนี่
เดี๋ยวนี้
เน็ตสุดยอด
เดี๋ยวจะมีถ่ายทำคลิปของ ครัวคุณเค้ก
ครับครัวปลาโค
โคปะโคครับผม
ครัวปลาโคชุดลุงลัง
ฝาก ฝากติดตามช่องกันนะครับ
เดี๋ยวปีนี้ครัวปลาโคขออันหาทุนซื้อกล้องก่อนนะครับเนาะ ลงทุนซื้อกล้องนะครับ
โอเค
ผงนัวครับสปอนเซอร์พยายามเข้านะครับผมนี่นะ
คือนี่คืออาจจะอยู่กันยาวๆเนาะ
เอา
ยาวเลยครับยาวๆ
ครับ นี่เรา
ครับ
ก็จะกินต่อ
หลักยาวไปเลย
ยาวๆครับ เดี๋ยวจะได้วันนี้ขอตัว ครัวประเภท ขอตัวไปนี่กันเนาะ
ครับ
กินกันยาว เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันคลิปใหม่ครับ ครับ